ครูจะบอกเทคนิคเคล็ดลับมนุษย์มหัศจรรย์ หรือคน 3% ให้นะคะ คน 3% เขาจะไม่ยอมให้ชีวิตของเขาเป็นเหยื่อของเหตุการณ์สถานการณ์หรือผู้คน แต่คน 3% นี้เขาทำยังไงกัน ครูจะบอกความลับค่ะ เขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เขาจะต้องดูแลตัวเองก่อน โดยการทำสมาธิ แล้วเขาก็กำหนดในแต่ละวันว่าเขาอยากจะเห็นอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเขา อยากจะให้มีเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวผู้คน หรือมีอะไรบ้างที่เขาจะต้องเผชิญกับในวันวันนั้น คน 3% เขาจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองนะคะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็รีบลุกลี้ลุกลนกระวนกระวาย แล้วออกไปสู่โลกภายนอก เป็นเหยื่อของเหตุการณ์สถานการณ์ ครูอยากบอกว่าเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นะ เวลาตื่นนอนตอนเช้า ให้ตัวเองก่อนทำสมาธิก่อนนะคะ แล้วกำหนดนะคะ เรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราอยากจะได้ อยากจะมี อยากจะเห็น ลองฝึกดูนะคะ